ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอส คิว ไฟว์ Channel นะครับอยู่กับพี่เหมือนเดิมนะครับท่าทางสุดพิเศษนะครับพร้อมกับในส่วนของหมัดนะครับหมัดรัตติกาลนะครับเจ้ามนุษย์ค้างคาวแบ็กแมนอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับก็พี่มีงบอยู่ สามพัน เพชรเท่านั้นนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสำหรับกิจกรรมรางวัลใหญ่นะครับแล้วก็โทเค็นทั้งสามโทเค็นเราจะได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับก็กิจกรรมนี้นะครับใช้สุ่ม แล้วก็มีการันตีด้วยนะครับน้องๆจะสังเกตนะครับข้างล่างนะครับว่าน้องๆแบบห้าสิบครั้ง สี่สิบครั้งขึ้นไปจะได้กี่โทเค็นนะครับนี่ ก็มีการันตีนะครับก็โทเค็นแรกนะครับการันตีห้าสิบครั้งนะครับก็จะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อันที่สองนะครับก็ เก้าสิบห้าครั้งนะครับ เก้าสิบห้าครั้งก็การันตีได้โทเค็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็กิจกรรมนี้นะครับคนไหนที่สนใจเติมเพชรแบบเมลพาร์นะครับหรือว่า ยู ไอ ดี นะครับอยากเติมกับพี่นะครับก็ทักมาที่พี่ปักหมุดตรงที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับรับประกันนะครับถ้าเกิดเพชรติดแดงหรือว่ามีปัญหาเราแก้ฟรีนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับว่าเราจะหมดประมาณกี่เพชรนะก็คร่าวๆก็มีงบอยู่ประมาณ สามพัน กว่าเพชรนะครับ คนไหนนะครับที่ได้กี่เพชรนะครับได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยพี่ด้วยนะเออ นี่ออกแล้วนะครับโทเค็นที่สองนะครับถ้าเกิดเราอยากได้โทเค็นที่สามนะครับต้อง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครั้งนะครับเพื่อจะการันตีนะครับเออหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ก็ คูณกับ จำนวนไปนะครับ หนึ่งครั้งก็ยี่สิบเพชรนะครับอ่าประมาณ สองโห สองพันกว่า สองพันกว่าเพชรนะครับ ก็นี้ครับพี่มีเพชรอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าเพชรเท่านั้นนะครับ ต้องหนึ่งร้อยสี่สิบครั้งถึงจะการันตีนะครับในส่วนของโทเค็นที่สามนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าดวงพี่จะได้หรือเปล่านะครับกิจกรรมนี้นะครับ เออค่อนข้างที่จะล็อกนะครับพี่มีงบอยู่ สามพัน ตอนนี้เหลือไม่เท่าไหร่แล้วนะครับเหลือแค่หกร้อยเองนะครับคนไหนที่ได้กิจกรรมนี้นะครับหมดทั้งหมดเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับจะอัปเดตแพทเข้ามาใหม่แล้วนะครับน้องๆก็ อย่าลืมกลับมาเล่นกันด้วยนะครับเออสำหรับคนไหนที่หยุดไปนานนะครับคนไหนที่อยากได้ในส่วนของกิจกรรมชิ้นนี้นะครับน้องก็ ลองดูคลิปพี่นะครับแล้วก็ลองตัดสินใจดูนะ อ่าตอนต้นคลิปพี่มีงบอยู่ประมาณ สามพัน เพชรนะครับแต่ตอนนี้น่าจะต้องหมดแล้วนะครับโอ้โห เหลืออีกแค่หนึ่งร้อยห้าเพชรนะครับน้องไม่ไม่น่าจะพอนะครับเพราะว่ามันการันตีอีกต้องสามสิบหกครั้งนะครับ ก็ถึงไหนถึงการนะครับกลัว ว่ามันจะออกนะครับเดี๋ยวเรา ไม่ได้กันสักทีนะก็เดี๋ยวหมดเท่าไหร่หรือว่าไม่พอเท่าไหร่เดี๋ยวเราเติมเพิ่มนะครับ โอ้ย เรียบร้อยนะครับ โอเค ก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ สามพัน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เพชรนะครับ เออ ก็ไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรีวิวในส่วนของกิจกรรมอื่นกันบ้างนะครับ ในส่วนของกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามานานแล้วนะครับ ก็เป็นในส่วนของตู้การันตีพรีเมียมนะครับ เออ สกายไดผู้พิทักษ์รัตติกาลนั่นเองนะครับ ก็อัปเดตเข้ามาตั้งนานแล้วนะครับ จนจะเอาออกแล้วนะครับ คนไหนที่อยากได้ต้องมาจัดนะครับน้องๆ อืม แล้วก็หัว มงกุฎของแบบพี่นะครับ ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ สำหรับกิจกรรมนะครับ ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ คนไหนที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากน้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดพี่มีเวลาจะมาอัปเดตให้นะครับ สำหรับแพทใหม่ที่จะเข้านี้นะครับ หรือว่า ตัวละครไหนที่บั๊ก ปืนไหนที่ nerf อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้นะครับ ถ้าเกิดมีเวลา สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ